สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suika Henshin ก็ไม่ได้อัพคลิปมาสักนานนะครับ วันนี้เราก็กลับมา ทำคลิปให้ได้รับชมกันอีกครั้งกับเกม Prison Architect นะครับ กับเกมแนวสร้างฐานนะ Base Building นะครับ แต่ว่านี้เราจะเป็นการสร้างเรือนจำตัวเกมก็วางจำหน่ายมานานมากแล้วนะครับ จนกระทั่งมีข่าวว่าภาคสองมันควรจะวางจำหน่ายแล้ว แต่ว่าก็มีการเลื่อน เลื่อนจนไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ ที่มันจะได้ขายนะครับ ก็สรุปจากผลโพลผลโหวตนะครับ เกมนี้ก็มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ดังนั้นก็เลยจะมาทำคลิปเกมนี้กันชั่วคราวนั่นเองนะครับ ผมเองก็เคยเล่นเกมนี้มาอยู่บ้างนิดนึงนะครับ ไม่ถึงกับเล่นเยอะอะไรนะครับเนี่ยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดู ภารกิจผมยังมีอยู่แค่นี้เองนะครับนะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำไปทีละอันเลยแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวจะไล่มาดู นักโทษประหารนะครับ ก็เราได้รับสัญญาจ้างให้สร้างห้องประหารชีวิต ในเรือนจำเพื่อเตรียมพร้อมประหารนักโทษนะครับ อันนี้ mod ภาษาไทยนะครับ ก็ไปโหลดมาได้ใน Steam Workshop นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมเองก็ ลืมแล้วนะครับ ว่าเป็นลงมาจากไหนตอนนี้ก็เนี่ยแหละ นะครับ Bugville ที เอส นะครับ อัปเดตไปเมื่อ วันที่สองพฤศจิกายนนะครับ ปีที่ผ่านมานะ มันเคยมี mod ไทยอันเก่าด้วยนะครับ เป็น Official Thai Translate แต่ว่าอัปเดตตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นี่ก็ สิบ ปีแล้วนะครับ ดังนั้นก็ใช้ mod จากของใน Steam Workshop ของที่เขาอัปเดตตัวนี้ไปแล้วกันนะ อย่าถามว่าภาคสองมันจะมาขายเมื่อไหร่นะครับ ผมเองก็ไม่ทราบได้นะครับ ใส่ทีแรกตอนแรกมันเหมือนกับว่ามันจะขายแล้ว แล้วมันก็เลื่อนนะปีที่แล้วนะครับ คราวนี้เลื่อนคือเลื่อนแบบเลื่อนยาวเลยจนกระแสผู้เล่นบอกว่าเกมนี้มันเดทแล้วมันตายแล้วมันไม่มีการพัฒนาแล้วนะครับโอ้โหถ้ามันเป็นจริงก็คือแย่มากเลยนะครับ เกมนี้มันค่อนข้างที่จะฮาแล้วก็ค่อนข้างที่สนุกอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะอย่ามัวจะพูดมากดีกว่า เราไปลองลุยกันดู แต่ก่อนจะไปลุยนะครับไงก็เข้ามาแล้วกันแล้วอย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปลุยกันเลย นี่ก็เป็นเรือนจำเลยครับ ตัวมันตัวลักษณะมันก็คล้ายๆกับ RimWorld เนาะ จะว่าไปแล้วทำไมผมถึงไม่ลงโพ RimWorld ไปด้วยวะผมเองก็ไม่เคยซื้อ RimWorld มานะยังไม่เคยได้ลองเล่นเลยด้วยซ้ำนะครับเกมนั้นเนี่ย เกมนี้ผมไม่เคยเล่นอยู่บ้างนะครับในโหมด sandbox อะไรทั่วๆไปนะ ตัวละครก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับหัวโตๆตัวรีบๆกันอย่างนี้นะจะเหมือนพวก Norland RimWorld Norland อ่า Clansfolk อะไรอย่างนี้นะครับ เราจะได้เป็นเหมือนพัสดีนะครับคนใหม่นะแล้วก็ออกแบบก่อสร้างสั่งของจ้างพนักงาน จ้างพวกเนี่ย จ้างคนงานเข้ามาทำงาน จัดหางานให้นักโทษทำเพื่อหาเงินหารายได้เข้าเรือนจำอย่างเงี้ยเพื่อซื้อของมาเพิ่มอย่างนี้นะครับ และนี่คือนักโทษประหารนะครับ ที่เราจะต้องมาดูแลคนนี้นะ ยินดีต้อนรับสู่เกม Prison Architect เราจะเริ่มสอนกันตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยแล้วกันนะครับ ซี อี โอ โทรมามีสายเรียกเข้านะครับ เราเจองานยากก็ให้แล้ว เรือนจำแห่งนี้มีนักโทษทำความผิดในคดีฆ่าคนตายสองคนและถูกตัดสินประหารชีวิต นี่คือเหตุผลที่เรามาที่นี่เพื่อก่อสร้างห้องประหารชีวิต เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันสำคัญของเขา มันยังเป็นเป็นเรือนจำแบบใด มันยังไม่มีห้องประหารเลยนะครับ ผมอยากให้คุณสร้างแดนประหารใหม่ที่นี่ ขั้นตอนแรกของโครงการลักษณะนี้เริ่มต้นจากการสร้างตัวอาคารก่อน โดยจะต้องมีพื้นที่กว้างพอที่จะรองรับห้องประหารและห้องขังชั่วคราว มาเริ่มกันเลย สร้างอาคารใหม่ที่นี่ เราต้องสร้างทางเข้าแดนประหารแห่งใหม่นี้ สร้างประตูคุกขนาดใหญ่ที่กำแพงทิศใต้ นี่ครับ เราจะเริ่มจากฐานรากนะครับ อาคารอิฐ อาคารคอนกรีตนะ เราเรียกเป็นอาคารคอนกรีตแล้วกันนะครับ แล้วก็ลากลงมา รึบอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ต้องวางท่าน ซี อี โอ รับท่าน คนงานของคุณมีหน้าที่ก่อสร้างอาคาร พวกเขาจะนำเหล็กและคอนกรีตจากห้องเก็บของไปยังสถานที่ก่อสร้าง จากนั้นจะใช้วัสดุเหล่านี้เพื่อสร้างฐานรากและโครงสร้างอาคารแห่งใหม่ นี่เป็นขั้นตอนที่ช้าที่สุดในการก่อสร้าง ดังนั้นคุณควรวางแผนล่วงหน้าเมื่อสร้างอาคารใหม่ ระหว่างที่รอเรามาดูสิ่งต่างๆรอบเรือนจำกัน ใช้ปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี หรือปุ่มลูกศรเพื่อเลื่อนหน้าจอไปมาและใช้วงล้อของเมาส์เพื่อซูมเข้าออก นี่ครับ ดับเบิลยู เอ เอส ดี แต่ผมต้องผนังและประตู ผมต้องวางประตูก่อนนะครับ ผนังติดกรงประตู ประตู ประตู ไหนประตู กำแพง กำแพง ฐานราก อาคารคอนกรีต อาคารอิฐ เราต้องการประตูเรือนจำ นี่ครับ เขาก็จะไป เราสามารถปรับสปีดได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ เพื่อรอให้พนักงาน คนงานของเราเนี่ยเข้ามาทำการกำหนดตำแหน่งไฟสว่าง ประตูตรงนี้นี่เอง อ่า แล้วก็วางครับ โป๊ะเข้าไป ราคาก็จะมีบอกด้วยนะครับ อันนี้สามร้อยห้าสิบเหรียญนะครับ อืมเสร็จแล้วเขาก็จะมาปรองกองแกงนะกดหมายเลขได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม เพื่อปรับสปีดนะครับถึงเลขสี่เวลาก็จะไหลไปบรืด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 เรียบร้อยดีแล้วใช่ไหม ยังเหลือประตูนะครับกำลังรอมาติดตั้งอยู่ขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกาแล้ว คนงานของเรากำลังขนประตูมา วิ่งเข้ามาปุ๊บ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 อิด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 เสร็จสิ้น สร้างอาคารเพื่อรองรับอุปกรณ์ สร้างอาคารแล้วเดี๋ยวอ่ะผมต้องวางอาคารอิฐเดี๋ยวนอกอาคารอ๋อนอกอาคารเท่านั้น นอกอาคารนี่ก็นอกอาคารนี่ หรือว่าอ๋อ ใช่เปล่าโอเคครับเรียบร้อย เสร็จสิ้นนะครับชิ้นสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว ผมต้องการห้องขังและห้องประหารในอาคาร แบ่งพื้นที่โดยสร้างกำแพงอิฐ กำแพงอิฐนะครับ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องขังนะครับ สร้างอาคารภายในกำแพงอาคารแล้วเวลานะครับบ่ายสองนะครับนักโทษก็จะมารับประทานอาหารกลางวันกันเสร็จแล้วก็จะนี่ครับห้องทานข้าวนะก็จะมีฝ่ายแผนกครัวนะครับ ที่จะมาคอยปรุงอาหารแล้วก็นี่ครับเป็นโรงครัวนะ เขาก็จะมาปรุงอาหารแล้วก็มาเก็บกวาดทำความสะอาดมันก็จะมีห้องน้ำกับพวกนักโทษกันด้วยนะครับนี่ใครทำสบู่หล่นโดน <laughs> หนมน้าหนมน้า กระแสเงินสดเงินรายได้เข้านะครับจากนั้นติดประตูคุกขนาดใหญ่บนกำแพงพวกนั้น คุณสามารถหมุนสิ่งของก่อนวางได้โดยคลิกที่ปุ่มกลางของเมาส์หรือกด อาร์ นี่ครับกด อาร์ หมุนกรึ๊บ กรึ๊บอืม ลานกิจกรรม นักโทษก็จะมาอ่าผมเคยเล่นไปจนสามารถสร้างเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นลานออกกำลังกายอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ ให้นักโทษเนี่ยมีที่ออกกำลังกายนะ มีเงินรายได้เข้าเดี๋ยวค่อยพูดถึงเรื่องนี้แล้วกันนะครับส่วนด้านบนนะครับจะมีบอกวันที่นะครับมีบอกจำนวนเงินที่มีอยู่นะงบดุลธนาคาร มีกระแสเงินรายวันนี่คือรายได้นะรับรายจ่ายครับนี้ก็เป็นกำไรนะครับสีเขียวส่วนนี้เป็นจำนวนของ ผู้คุมนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ในเรือนจำของเรานะครับมีทั้งหมดยี่สิบนายด้วยกันนะครับพักผ่อนอยู่หนึ่งคน ตอนนี้จำนวนนักโทษที่เราสามารถใส่ได้นะครับมีห้าสิบเอ็ดคนนะครับก็จะมีบอกว่า ความมั่นคงต่ำนะครับก็คือแบบว่าไม่ค่อยอันตรายอย่างเงี้ยมั่นคงปานกลางมั่นคงสูง มีนักโทษที่ต้องรับการคุ้มครองนะครับมีอันตรายเป็นพิเศษมีนักโทษประหารนะครับนะ ก็จะมีประมาณนี้ตอนนี้อันตรายขณะระดับความอันตรายตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับนักโทษสี่สิบสามคนบอกว่าได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ก็ไม่มีปัญหาอะไรเกมนี้ปรับมุมกล้องไม่ได้นะครับมีมุมกล้องหมายถึงว่าซูมเข้าซูมออกนะครับหมายถึงว่าเราก็ต้องดูจากเป็น bird eye view เท่านั้นเด้อ ไป ติดปึ๊บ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 อืม ติดประตูเรียบร้อยดูดีนี่จากนั้นเราจำเป็นต้องกำหนดห้องภายในพื้นที่เหล่านี้กำหนดให้ห้องเล็กเป็นห้องขังเพื่อใช้เป็นที่อยู่ของนักโทษ จากนั้นกำหนดให้ห้องใหญ่เป็นห้องประหาร นี่ครับตรงนี้นะครับเป็นรูปห้องนะ ห้องขังนะครับเราก็ลากมาปึ๊บ ห้องประหารเราก็ลากมา เรียบร้อย คุณต้องทำตามเงื่อนไขที่กำหนดจึงสามารถใช้ห้องใหม่ที่เพิ่งสร้างได้ ห้องขังจำเป็นต้องมีเตียงและโถส้วมห้องประหารชีวิตจำเป็นต้องมีเก้าอี้ไฟฟ้า นี่สั่งของนะครับเดี๋ยวเราสั่งเก้าอี้ไฟฟ้าโถส้วมเตียง อ่าโอเคเตียงนอนตรงนี้แล้วกัน โถส้วม เก้าอี้ไฟฟ้า ยังต้องเดินสายไฟด้วยอีกนะครับ นี่ มาแล้วขนของขนที่นอนขนโถส้วมมาลงนะครับเสร็จสิ้นแล้วห้องนอนนี้ เหลือ เก้าอี้ไฟฟ้านี่กำลังเอามาลงใช่ไหม มาแล้วครับปุ๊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 บติดตั้งจืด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 เรียบร้อยแต่ว่าขาดกระแสไฟเด้อ หมายเรียกเข้าอีกแล้วเราได้ทำในสิ่งที่จำเป็นทั้งหมดเรียบร้อยแล้วแต่คุณยังสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้อีกเล็กน้อย แต่ทั้งหมดขึ้นกับการตัดสินใจของคุณเราไม่ได้บังคับอะไรแล้วแต่ว่าคุณจะใส่ใจความเป็นอยู่ของนักโทษมากแค่ไหน เราสามารถปรับปรุงห้องขังได้โดยติดตั้งหน้าต่างที่หันออกด้านนอกและชั้นวางหนังสือเล็กๆอันนี้เพื่อให้นักโทษได้มีสุขภาพจิตที่ดีมั้งเรือนจำจะดูดีขึ้นถ้าใช้วัสดุปูพื้นคุณภาพดีเช่นพื้นไม้หรือกระเบื้องโมเสก คุณสามารถติดตั้งไฟส่องสว่างไว้ภายนอกอาคารและปูพื้นทางเดินถ้าคิดว่าจำเป็น นี่ครับนักโทษ คนนี้ชื่ออะไรนะ นี่คือนักโทษประหารที่เราพูดถึงเอ็ดเวิร์ด รอมซี่เขาเคยเป็นครูใช่ไหมล่ะ เราไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะตัดสินว่าเขาสมควรได้รับโทษหรือไม่กฎหมายได้ทำหน้าที่ของมันแล้วเราแค่ทำหน้าที่ของเราก็พอ เมื่อคุณคิดว่าห้องประหารชีวิตพร้อมคุณก็สามารถเริ่มการย้ายนักโทษไปยังห้องขังแห่งใหม่ได้ทันที คลิกที่รูปโพลารอยด์ในห้องขังของเขาเพื่อเริ่มการย้ายนักโทษ ติดตั้งหน้าต่างให้ห้องขังเพิ่มเติมติดตั้งชั้นวางหนังสือปูพื้นด้วยอุปกรณ์ที่คุณภาพดีสร้างทางเดินไปยังสถานที่ประหารแห่งใหม่ การปูพื้นปูพื้นทางเดิน นี่คือไฟนะครับสีขาวๆเนี่ย อืม อืม สิ่งของหน้าต่าง แล้วก็ชั้นหนังสือ นักโทษประหารจะขออะไรก่อนตาย อืม ปล่อยให้คนงานเขาก่อสร้างกันไปครับนี่เอาวางไฟปุ๊บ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 ตรงนี้อย่าไม่รู้จะยกออกหรือเปล่า คลิกซ้ายสองครั้ง โอเคไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเคปูพื้นเนี่ยวะ รออะไรอยู่ ปึ๊บปึ๊บทำงานกลางค่ำกลางคืนก็ยังทำงานนะครับบึดจำบึดบึดจำบึด โอเค นี่ปูพื้นแล้วเหรอ กระแสไฟหวังว่าจะพอนะปูพื้นด้วย อุปกรณ์ที่มีคุณภาพดีกว่านี้คุณภาพดีกว่านี้ ต้องเป็นพวกนี้มั้ง พื้นลายหมากรุก ผมไม่รู้ว่ามันจะถือว่าดีหรือยังนะ ดูดิตอนนี้ตีหนึ่งกว่าแล้วนะครับ อืมเราอ่าผู้คุมนะครับก็ยังคง เขาเรียกว่าไงนะ คนนี้อยู่นะครับอุ้ยเดี๋ยวต้องการอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้บอ อีกสองอัน กลัวว่าจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยนักโทษก็ตอนกลางคืนก็นอนครับนอนห่มผ้ากันหลับปุ๋ยเลย นี่คนไหนวะนี่ยังอยู่กับหลวงพ่ออยู่เลยครับ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ What the hell man รอดูให้เรียบร้อยก่อนครับให้มันครบ เช้าแล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยเราคลิกที่รูปโพลารอยด์กันเลย ปึ๊บ พัสดีมีสายเรียกเข้าไป ส่งตัวนักโทษ อย่าเสียน้ำตาให้หมอนี่แม้แต่หยดเดียวเขาเป็นนักฆ่าเลือดเย็นผิดจริงตามข้อกล่าวหา เขาสารภาพทุกอย่างอยากฟังไหมว่าเขาทำอะไรบ้าง น่ากลัวไม่ใช่เล่นเลยละ ตอนนั้นเราเราห้าทุ่มผมเห็นไฟเปิดอยู่ผมรู้ว่าเธออยู่ที่บ้าน เรียบร้อยครับเมียพี่มีชู้ฮู นะครับกำลังวู้ฮู้อยู่ เดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์ตรงนี้ก่อน นึกแล้วว่าต้องอยู่ที่นี่ เอ็ดเวิร์ดฉัน อย่าได้โปรด จะทำอะไรเนี่ย เสียชีวิตหนึ่ง เสียชีวิตสอง ร้อย ตรุยเย่เดี๋ยวผมต้องมาเซ็นเซอร์ตรงนี้ไว้ก่อนกันเรื่องเนื้อหา ทำผิดร้ายแรงเห็นเห็นสะสมกับไฟฟ้าทุกโวลต์จากเก้าอี้ ในกรณีแบบนี้ความเป็นจริงแล้วถ้ามีหลักฐานที่ฟ้องหย่าเลยเรียกเงินจากทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะ มนุษย์ทุกคนสมควรได้รับการให้อภัยแม้จะเป็นคนแบบเขาก็ตามแน่ใจเหรอว่าคุณมีสิทธิพิพากษาชีวิตคนแบบนี้เนี่ย ถึงภรรยามีชู้เขาก็ไม่มีสิทธิ์เอาปืนไปยิงคนแบบนี้นะครับหลวงพ่อ เขาบรรจุกระสุนพร้อมรู้ว่าจะเจอเธออยู่ด้วยกันกับชายชู้นี่เป็นคดีฆาตกรรมสองศพที่ผ่านการไตร่ตรองมาก่อน เขาให้ความร่วมมือกับทางการทุกครั้งรัฐบาลแค่ต้องการประหารเขาเพื่อเป็นเยี่ยงอย่างนักโทษคนอื่นเท่านั้นเอง ถ้าเขาก่อคดีห่างจากนี้ไปทางเหนืออีกร้อยไมล์เขาก็จะได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตนี่นะเหรอความยุติธรรม คุณอยากให้คนแบบนี้ออกไปข้างนอกอย่างนั้นเหรอ ผมหลับสนิทเมื่อรู้ว่าเราได้กำจัดคนแบบนี้ออกไปจากสังคม ปูพื้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะ พื้นสีซีดๆ ซีโอสายเลขเข้าอีกแล้ว ทำได้ดีมาก แต่ยังติดปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งตอนนี้ห้องประหารยังไม่พร้อมใช้งานเพราะยังไม่มีไฟฟ้า เราจำเป็นต้องต่ออุปกรณ์ของเรากับระบบจ่ายไฟ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น overlay ที่แสดงให้เห็นนะครับถึงสายไฟเส้นเขียวๆนะครับหากคุณจะพอมองเห็นนะ ตอนนี้เรากำลังดูเรือนจำในโหมดสาธารณูปโภคซึ่งจะแสดงแผนผังการเดินสายไฟของทั้งเรือนจำ อาคารแต่ละแห่งในเรือนจำจะเชื่อมต่อกับระบบจ่ายไฟของภาครัฐผ่านสายไฟใต้ดินเส้นหนาพวกนี้ นี่ครับเนี่ยเส้นสายไฟนะครับสถานีย่อยเครื่องนี้ทำหน้าที่จ่ายไฟให้กับเรือนจำซึ่งดึงพลังงานไฟฟ้าจากระบบจ่ายไฟของรัฐบาล แดงใช่ อย่างที่คุณเห็นเรือนจำในแดนนี้ทั้งแดนไม่มีไฟฟ้าใช้เลยไฟทุกดวงดับหมด แก้ไขปัญหานี้โดยเปลี่ยนเป็นโหมดสาธารณูปโภคเพื่อหาสาเหตุว่าทำไมไฟถึงดับ สายไฟมันเดินไปถึงแค่ตรงนี้นะครับนี่ สายไฟที่อยู่ใกล้ที่สุดยังห่างจากอาคารของเรามากเกินไปวิศวกรของเรายังเดินสายไฟไม่เสร็จ ต่อสายไฟเพิ่มเพื่อให้ครอบคลุมเรือนจำในแดนดังกล่าว หมวดสาธารณูปโภคเดินสายไฟ แล้วก็ลากมาครับตึ๊ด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  อืม จากนั้นก็รอครับรอ ช่างก่อสร้าง เนี่ยมานี่เห็นไหม มายัง คนงานอยู่ไสสู มาแล้วแหละเออ เดินสายเคเบิลปรื๊ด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  ตรงจุดที่ขึ้นเป็นรูปสายฟ้าไม่มีไฟครับก็เริ่มมีขึ้นมาเรียบร้อยไฟส่องสว่างทั่วถึง เชื่อมต่อโอเค ซี อี โอ โทรมายังเหลือแค่โซนนี้นะครับ สิ่งที่ต้องการพลังงานไม่ได้มีแค่ไฟส่องสว่างเท่านั้นเก้าอี้ไฟฟ้าตัวใหม่ของคุณก็ต้องการไฟฟ้าเช่นกัน ใช้สายไฟเพื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์ประหารชีวิตเข้ากับระบบจ่ายไฟฟ้า เก้าอี้ไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดพิเศษเก้าอี้จะต้องมีสายไฟเฉพาะเป็นของตนเองและจะต้องเชื่อมต่อกับสายไฟหลักโดยตรง นี่ครับสายไฟ เราก็ต้องเดิน อืม เดี๋ยวนะผมจะ เรียบร้อย อันนี้ก็อาจจะต้องเดินมาใหม่ด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าแค่จำไม่ได้แล้วว่าแค่นี้มันได้หรือเปล่าลองดูก่อนถ้าเดี๋ยวไฟมันขึ้นหายก็เราก็ได้นั่นแหละ เห็นไอ้พวกเห็นไอ้พวกขนมากลมๆตอนนี้ตอนแรกมองไกลๆนี่ว่าพวกโรนินไอ้พวกเป็นหมวกซามูไรหมวกงอบอะหมวกสาร เดินสายไฟเข้ามาเดินตื้อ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 โอเคเรียบร้อยติดหมดแล้วครับไม่มีปัญหาอะไร เสร็จสิ้น ผมว่างานของเราใกล้เสร็จแล้วเราควรทดสอบห้องประหารแห่งใหม่นี้ครั้งหนึ่งก่อนลองใช้งานจริง ผมจะลองเดินเครื่องสักครู่เพื่อเช็คว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี เช็คกระแสไฟเราดูกระแสไฟการเดินสายไฟจากตรงนี้ได้เลยครับ เปรี้ยเรียบร้อย overload นะครับรู้สึกว่าจะมีปัญหาเราใช้ไฟฟ้ามากเกินไปทำให้เบรกเกอร์ของสถานีจ่ายไฟทำงานตอนนี้เรือนจำของเรามืดไปหมด เราคงต้องเพิ่มกำลังไฟฟ้าเพื่อรองรับไฟกระชากจากเก้าอี้ไฟฟ้า เราก็ต้องมาติดตั้งนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเปิดกำลังไฟใหม่โดยมีสองขั้นตอน เปิดสวิตช์สถานีจ่ายไฟให้กลับมาทำงานอีกครั้งโดยคลิกที่สถานีจ่ายไฟแล้วคลิกเปิดสวิตช์ในเมนูที่ปรากฏ จากนั้นสร้างตัวเก็บประจุอีกสามตัวเพื่อให้เราสามารถรองรับกำลังไฟปริมาณมากจากเก้าอี้ไฟฟ้า เมื่อเรียบร้อยแล้วให้ทดสอบเก้าอี้ไฟฟ้าอีกครั้งโดยคลิกที่เก้าอี้แล้วเลือกเปิดสวิตช์ในเมนู พอสก่อนนะครับ เราสร้างตัวนี้ปึ๊บสองสามเรียบร้อยแล้วก็ กดเปิดสวิตช์ นะครับ ไฟฟ้าทุกอย่างกลับมาทำงานคราวนี้ก็เดี๋ยวรอติดตั้งนะครับ นี่คือระดับการจ่ายไฟนะครับ ถ้าเราติดลงไปมันก็จะลดลงนะครับไม่ให้มันกระชาก เพราะสั่งแค่สามนะจริงๆแล้วควรจะมีมากกว่านี้นะครับ โอเคระบบจ่ายไฟทำงานดีแล้วคลิกที่ตรงนี้แล้วก็กดเปิดสวิตช์ครับ ทดสอบเรียบร้อย ดีมากผมว่างานของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราแล้วเราต้องทำงานอย่างมืออาชีพนี่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับธุรกิจของเรา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ไม่ต้องกังวล บาทหลวงก็จะมีหน้าที่เหมือนกับว่า ให้เขาเรียกว่านะรับฟังการสารภาพบาปครั้งสุดท้ายครับแล้วก็เออเหมือนกับ อภัยอะไรอย่างนี้นะแต่นี้ก็คือเป็นเรื่องราวของคนนี้นะครับคนที่ก่อคดีนะเขามาสารภาพบาปที่โบสถ์แล้วก็น่าจะมารอรับการจับกุมนะถ้าผมจำไม่ผิด เสียงผมอาจจะแห้งๆหน่อยนะผมเพิ่งจะไลฟ์เกมเสร็จไปนะครับนั่งเล่นกันอยู่ สี่ห้า ชั่วโมง มีอะไรให้พ่อช่วยอย่างนั้นเหรอ คุณอยากให้ใครสักคนยกโทษให้อย่างนั้นเหรอ ผมไม่รู้ ผมต้องทำอะไรสักอย่างผมทนอยู่กับความผิดที่ตัวเองทำไม่ได้ คุณต้องมอบตัวไม่ว่าจะทำอะไรลงไปคุณไม่สามารถหนีจากผลของมันได้ตลอดไปหรอกนะ คุณไม่มีทางทนอยู่กับตัวเองได้ถ้าไม่ยอมรับอดีต ผมอยากย้อนเวลากลับไป ผมอยากยกโทษให้เธอผมอยากให้เธออภัยให้ผม พระเจ้าจะอภัยให้คุณแน่นอนถ้าคุณขอพระองค์ไม่ว่าคุณจะเคยทำอะไรมาก่อน แต่คุณจะต้องยอมรับโทษตามกระบวนการของกฎหมายไม่มีทางเลือกอื่น ได้เวลาแล้วเอ็ดเวิร์ด คุณทำในสิ่งที่ถูกแล้วแม้ว่าโลกนี้จะไม่ให้อภัยคุณก็ตาม คุณจะได้อยู่กับพระผู้เป็นเจ้าในไม่ช้าและพระองค์จะเป็นผู้ตัดสินชะตาของคุณเอง ความรู้สึกแบบว่าเรากำลังจะถูก ประหารเรากำลังจะตายแล้วนี่มันเป็นอะไรที่กดดันนะ ผมเองก็เคยมีประสบการณ์เฉียดๆเกือบตายอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ยังยังเอารอดมาได้อยู่ ไม่ได้ทำเรื่องไม่ดีนะไม่สบายอะไรเงี้ย ความรู้สึกแม่งประเดประดังมากเลยแบบเออครอบครัวเออจะเป็นยังไงถ้าเราไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่นี่คือแบบคนทำผิดอ่ะ มันก็มีทั้งคนที่ใช้อารมณ์ชั่ววูบนะนี่เป็นอุทาหรณ์เลยนะครับว่าทำอะไรต้องมีสตินะครับอย่าใช้อารมณ์ชั่ววูบในการลงมือทำอะไรสักอย่างลงไปนะครับ บางครั้งแบบว่ามันจะเป็นความรู้สึกผิดตามมาหลอกหลอนนะถ้าคุณยังรู้สึกอย่างนั้นถือว่าคุณยังเป็นคนดีนะครับ ถ้าคุณทำเรื่องไม่ดีแล้วคุณยังเฉยๆนี่ เบิร์ดคำซิว่าวครับ นะ เตรียมตัว ไม่จะมีผ้าคลุมปิดหน้านักโทษแล้วก็ไม่มีฟองน้ำเลยฮะ เอ็ดเวิร์ดรอมซี่คุณได้กระทำความผิดความรุนแรงระดับหนึ่งฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเป็นจำนวนสองคน โทษของคุณคือการประหารชีวิต คุณมีอะไรจะพูดหรือไม่ ไม่ถอดแว่นนักโทษด้วยนะ ซูซาน ผมขอโทษ เรียบร้อย ผมเคยเสียน้ำตาให้หนังแนวนี้นะครับผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักหนังเรื่องนี้ถ้าผมพูดชื่อออกมานะครับนั่นก็คือเรื่อง Green Mile นั่นเอง ปาฏิหาริย์แดนประหาร นะครับ สร้างจากบทบทนิยายดั้งเดิมของ สตีเฟนคิงนะครับ บทที่สองปาเลโม จบไปแล้วนะครับอันแรกเดี๋ยวขออนุญาต อันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน part สองนะครับ ผมจะทำเป็น chapter และ part ไปนะครับถ้ามันไม่ยาวจนเกินไปนะครับ ถ้ามันยาวเราก็จะเป็น สองจุดหนึ่ง อะไร สองจุดสอง อะไรอย่างนี้ไปนะครับแล้วเดี๋ยวพอจบ chapter ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นในโหมด sandbox กันดูนะครับนี่ก็มานั่งเล่นให้ดูกันไปก่อนนะแปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับที่เป็นเกมเขาเรียกว่าไงนะเกมเก่าแล้วนะครับแต่แบบว่า เอ่อยัง แบบว่ายังมีคนที่ request โหวตให้ได้เยอะมากอยู่นะครับกับเกมนี้นะครับ นะอาจจะเป็นเพราะว่าอยากรอเล่นภาคภาคสองเท่าที่ผมไปดูภาพมันโอเคมากเลยนะมันจะมีเห็นสร้างเป็นชั้นสองมันไม่ได้ไม่ได้เป็นภาพแบบนี้อีกแล้วนะครับ เป็นกราฟิกใหม่เป็น engine ใหม่เลยนะ ก็น่าเล่นอยู่เหมือนกันซึ่งตอนนี้ข่าวคราวเงียบหายไปหลายเงียบเลยนะครับไม่มีกำหนดไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะ คงต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับแต่ส่วนเกมนี้ก็เดี๋ยวเรามานั่งรับชมกันต่อไปแล้วกันนะครับภารกิจเรายังมีล็อกอยู่อีกสามนะครับแล้วก็ cutscene นี้ไม่เกี่ยวเนาะ อืม เรามี แล้วก็นี่อันนี้เป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นอะไร เป็นโหมด sandbox นั่นเองนะ เดี๋ยวจะไว้ที่หลังหลังจากจบพวกภารกิจ chapter ต่างๆก่อนละกันนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบอะไรแล้วก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ